การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขารือเสาะหรือ พี อี เอ สาขารือเสาะปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามทับสาม หมู่ สิบ ถนนรือเสาะสนองกิจ ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส โดยมี นายชารีฟ เจเดง ดำรงตำแหน่งผู้จัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขารือเสาะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขารือเสาะ หรือ พี อี เอ สาขารือเสาะ ให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้า โดยครอบคลุมพื้นที่ เก้า ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน มีผู้ใช้บริการไฟฟ้าโดยประมาณจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน ราย และมีรายได้ประมาณ สิบ ล้านบาทต่อเดือน พี อี เอ รือเสาะ เปิดให้บริการเวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่หยุดพักเที่ยงเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไม่สามารถมาติดต่อในเวลาทำการปกติได้ พี อี เอ รือเสาะ อยู่ใกล้เส้นทางคมนาคมหลัก มีที่จอดรถเพียงพอ มีรถสาธารณะ เช่น รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เพื่อความสะดวกของผู้มาใช้บริการ มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางชัดเจน บอกทางไปยังส่วนต่างๆ เช่น จุดบริการห้องน้ำ พร้อมใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานสากล มีผังแสดงขั้นตอนการรับบริการตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อลดความสับสน และช่วยให้ผู้ใช้บริการเตรียมตัวได้ง่าย มีป้ายชื่อหน่วยงานพร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ เพื่อให้ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ พื้นที่ใช้งานได้รับการออกแบบให้สะดวกต่อการให้บริการ เช่น มีทางลาดสำหรับบุคคลพิเศษ จุดบริการรถวีลแชร์ มีพื้นที่รองรับสำหรับบุคคลพิเศษสตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุสงฆ์ โดยมีแสงสว่างเพียงพอต่อการรับบริการ มีจุดเตือนอันตรายบริเวณที่เสี่ยง เช่น พื้นลื่น ขั้นบันได ทางต่างระดับ โดยมีสัญญาณเตือนหรือป้ายเตือนชัดเจน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกให้สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการ เช่น เครื่องดื่ม ชากาแฟ น้ำสะอาดและ ไวไฟ ไว้คอยบริการเพื่อสร้างความพึงพอใจแก่ผู้รับบริการ มีห้องน้ำสะอาดและถูกสุขลักษณะไว้คอยบริการ โดยมีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และมีห้องน้ำรองรับสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับบุคคลพิเศษ หรือผู้สูงอายุ ในการบริการและลดระยะเวลารอคอย มีระบบจัดการคิวที่มีประสิทธิภาพให้บริการได้อย่างเป็นธรรม พร้อมแสดงลำดับปัจจุบันอย่างชัดเจน เพื่อลดความแออัด พร้อมจุดประเมินผลความพึงพอใจในจุดให้บริการที่มีรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีเขตปลอดบุหรี่ และจัดให้มีจุดสูบบุหรี่แยกชัดเจน เพื่อรักษาสุขภาพของผู้มาใช้บริการทุกคน มีการจัดสถานที่เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการคัดแยกขยะเป็นหมวดหมู่ เช่น ขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป ขยะอันตราย และมีการจัดเก็บที่ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาล มีถังขยะแยกประเภท พร้อมป้ายแสดงสัญลักษณ์ที่ชัดเจน และมีการจัดเก็บนำไปกำจัดอย่างเหมาะสม โดยส่งเสริมให้ผู้ใช้บริการมีส่วนร่วมในการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี และมีการสนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เช่น ปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในบริเวณพื้นที่ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทน โดยได้มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์บนอาคารสำนักงานขนาด สิบห้า กิโลวัตต์ และมีการนำโคมไฟโซลาร์เซลล์มาติดตั้งที่บริเวณสวนหย่อม และบริเวณหน้าสำนักงาน มีงานบริการตามภารกิจหลักของหน่วยงานได้แก่ การรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า ขอขยายเขตพื้นที่ใช้ไฟฟ้า เพิ่มขนาดมิเตอร์รวมถึงการขอยกเลิกการใช้ไฟฟ้า งานรับชำระค่าไฟฟ้า และค่าธรรมเนียมอื่นๆ งานรับแจ้งเหตุแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ครอบคลุม ถูกต้อง และทันสมัย มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ หรือการให้บริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้สะดวกต่อประชาชน นำระบบ พี อี เอ วี โอ ซี System มาใช้ในการติดตาม และแก้ไขปัญหาร้องเรียนพร้อมทั้งวิเคราะห์จัดการไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษาต่างๆ แก่ผู้รับบริการ มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการที่ชัดเจน มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์เพื่อลดความซ้ำซ้อนและความผิดพลาด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาค อำนวยความสะดวกให้ผู้รับบริการที่ต้องการขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาได้ในที่เดียว และมีการใช้ข้อมูลของกรมที่ดินเพื่อตรวจสอบพื้นที่ มีการปรับปรุง พัฒนาและกำหนดผู้รับผิดชอบในการดูแลรักษาระบบ คอลเซ็นเตอร์ หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆ ตลอดจนกำหนดมาตรฐาน และพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ บี ซี พี โดยคณะทำงานบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ครอบคลุมถึงข้อมูลการให้บริการ มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็น และทันสมัยให้กับเจ้าหน้าที่ ทำให้สามารถปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานที่กำหนด มีระบบการจัดการป้องกันความเสี่ยง ด้านเทคโนโลยีที่ปลอดภัย มีการจัดเก็บข้อมูล ประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่านระบบ Customer Smile Feedback ด้านงานรับคำร้อง และรับชำระค่าไฟฟ้า มีความครอบคลุมและเพียงพอของกลุ่มตัวอย่าง มีผลความพึงพอใจของผู้รับบริการในระดับคะแนนที่ดี พี อี เอ รือเสาะมีนวัตกรรม Sleep ทรี in วัน เนื่องจากปัจจุบันมีนโยบายการสับเปลี่ยนมิเตอร์ จากมิเตอร์จานหมุนเป็นมิเตอร์ดิจิตอล และมีการปรับปรุงสายมิเตอร์เป็นสาย สิบ ตารางมิลลิเมตร ทำให้เวลาสับปรับเปลี่ยนมิเตอร์ทำให้เกิดช่องว่าง ในการเข้าสายทำให้สายชำรุด แล้วก่อให้เกิดความร้อน สายละลาย มิเตอร์เสียหายได้ จึงเกิดแนวคิดในการแก้ปัญหา โดยใช้อุปกรณ์ต่อสายสลิป ทรี in วัน สิ่งประดิษฐ์ คีมหนีบมือแมงมุม เพื่อลดเวลาการขนย้ายแผ่นสมอบกในที่คับแคบ เพราะบางงานไม่สามารถนำรถเข้าไปดำเนินการได้ จึงจำเป็นต้องใช้แรงงานคนเข้าไปดำเนินการ ซึ่งทำให้การปฏิบัติงานต้องใช้เวลามากขึ้น คีมหนีบมือแมงมุมนี้จึงมาช่วยในการดำเนินการ และเนื่องจากอำเภอรือเสาะส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ห่างไกล ยากต่อการเดินทางติดต่องานราชการ ทาง พี อี เอ รือเสาะจึงจัดทำโครงการ พี อี เอ รือเสาะ Connect โดยมีทีมงานลงพื้นที่พบปะชาวบ้าน ให้ความรู้ในด้านข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยี รับคำร้อง พร้อมช่วยรับเรื่องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ อีกทั้งยังร่วมมือกับที่ว่าการอำเภอรือเสาะในการจัดงานเดินวิ่ง เพื่อเป็นน้ำใจแก่เด็กกำพร้า